อยากเป็นเจ้าของธุรกิจแต่ทุนน้อยทำแบบนี้ค่ะ ครู Patriz นะคะก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีความฝันค่ะที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นต้นแบบในการที่ทำธุรกิจแล้วก็ประสบความสำเร็จมีลูกค้าเยอะมาก สามารถขยายสาขาได้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็มีอิสระในการมีรายได้ด้วยนะคะ คือไม่มีเพดานรายได้นั่นเองนะคะ แต่พอวันที่ครู Patriz ตัดสินใจที่จะเริ่มมีธุรกิจของตัวเองจริงๆเนี่ยกลับมีเงินเก็บอะค่ะไม่ถึง 10,000 บาทนะคะ คือมีอยู่หลักพันนั่นเองนะคะ ครู Patriz ก็เริ่มต้นเลยค่ะ เริ่มต้นจากหลักพันนี่แหละนะคะ คีย์สำคัญนะคะ คือถ้าคุณจะเริ่มต้นเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณมีเท่าไหร่ คุณเริ่มได้เลย คุณเริ่มเท่าที่คุณมีอะค่ะ ไม่ต้องรอมีเยอะ เพราะถ้ามีเยอะ บางคนอาจจะต้องไปลองผิดลองถูกอีกนะคะ บางคนอาจจะต้องสูญทุน ทุนสูญหายไปอย่างเงี้ยค่ะ ดีแล้วค่ะที่คุณมีทุนน้อยนะคะ ดังนั้นคุณเริ่มได้เลย ไม่ต้องกลัวอะไรเสียนะคะ เพราะว่าถ้าเสียมันก็ไม่ได้เสียมากกว่านั้นแล้ว ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยครู Patriz ก็ตัดสินใจค่ะ ที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนนะคะของแบรนด์ Riches นะคะ แล้วก็แบรนด์อุ๊บนะคะ ที่เป็นอาหารเสริมนะคะของแม่รุ้งนะคะ แล้วก็ของครูไนตี้นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มต้นแค่ 7,000 บาทนะคะ ได้สินค้ามา 2 ชิ้นเนี่ยนะคะ เป็นตัวที่แบบขายดีมากๆ แล้วก็ลองกินค่ะ ลองใช้ค่ะ ได้ผลลัพธ์ค่ะ แล้วก็เริ่มขายค่ะมันเกิดอย่างนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่ครู Patriz จะออกมาขายอะไรเนี่ย ก็คือลองกับตัวเองก่อน กินใช้แล้วแบบได้ผลยังไง เราก็ค่อยออกมาขาย หลังจากนั้นเราก็ต่อยอดด้วยการเอากำไรอะค่ะ มาเติมทุน มาเติมทุน เติมทุน เติมทุนนะคะ กลายเป็นทุนหลักแสนนะคะ รายได้หลักล้านขึ้นมานะคะ คือทุนเนี่ยมันก็คือจะอยู่เท่านั้นแหละค่ะของมัน แต่ที่เราอะมีมากขึ้นเพราะว่าเราได้แบ่งเอากำไรของเราค่ะ มาเติมลงในทุนของเรานะคะ เราเลยมีทุนงอกเงยขึ้นมา แต่คิดดูนะ ถ้าวันนั้นเนี่ยครู Patriz นะคะไม่เริ่มทำอะไรเลยกับเงินที่มีอะนะคะ มันก็จะไม่งอกออกมาเป็นหลักแสนหลักล้านได้แบบทุกวันนี้นะคะ สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ไม่อยากเจอกับเพดานรายได้นะคะ อยากจะมีอิสระ คุณสามารถทำที่ไหนก็ได้นะคะ ก็คือตัดสินใจทำเลยค่ะ มีทุนเท่าไหร่ก็เริ่มต้นเท่านั้นเลยนะคะ แล้วทำตอนนี้เลยค่ะ เพราะตอนนี้ออนไลน์ยังไปได้สวยและดีมากๆ ถ้าหลังจากนี้ถ้าคุณเริ่มอาจจะช้าไปแล้วก็ได้ซึ่งตอนนี้นะคะครู Patriz ก็อยู่ในระบบแฟรนไชส์ Riches Go นะคะ เป็นตำแหน่ง dealer ค่ะ แฟรนไชส์ Riches Go นะคะ ก็มีระบบที่ support อย่างดีมากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องการแพ็คของส่งของการสต็อกนะคะ การ train นะคะ train เกี่ยวกับวิชาการขายออนไลน์เนี่ยแหละค่ะ โดยมีผู้นำนะคะที่ประสบความสำเร็จรายได้หลักแสนนะคะ มาสอนเราอะค่ะ ซึ่งครู Patriz ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่ได้ร่วมสอนด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีแม่รุ้งนะคะที่ train งานให้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะไปไม่ถูก คุณจะเดินผิดทาง หรือว่าคุณจะต้องไปลองผิดลองถูก ไม่ต้องลองผิดลองถูกค่ะ คุณลองถูกไปเลย คุณเอาสิ่งที่ถูก เอาวิธีการที่ใช่ไปทำเลยค่ะ จากการที่คุณจะมีครู Patriz เป็นพี่เลี้ยงนะคะ คุณก็จะได้เอาวิชาทั้งหมดเนี่ยที่ครูปาติสมี และทำอยู่ทุกวันนี้นะคะ ที่มันสร้างรายได้ 6 หลักต่อเดือนได้เนี่ยนะคะ เอาไปลงมือทำนะคะ ตอนนี้นะคะครูปาติสก็เปิดรับนะคะ หุ้นส่วนนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 9,000 นะคะ 37,400 80,000 นะคะ 155,000 นะคะ เป็นแพ็กเกจแฟรนไชส์ค่ะ ซึ่งคุณสามารถลงทุนแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วคุณก็ต่อยอดเอากำไรมาทบทุนคุณได้นะคะ คุณไม่ต้องลงทุนอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะคะ คุณแค่ขายค่ะ แล้วก็สร้างทีมค่ะ คุณได้รายได้ 5 ช่องทางนะคะ ถ้าคุณนะคะต้องการที่จะฟังแผนธุรกิจอย่างละเอียดก่อนนะคะ ก็ทัก inbox ครูปาติสมานะคะ หรือไปที่ LINE แอดครูปาติสค่ะ ครูปาติสจะทำการส่งลิงก์เข้าไปฟังแผนธุรกิจอย่างละเอียดให้ เข้าฟังฟรีไม่มีข้อผูกมัด ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยแม่รุ้งอธิบายไว้ให้อย่างละเอียดเลยนะคะ คุณจะได้ไอเดียในการทำธุรกิจแน่นอนนะคะ ถ้าต้องการให้ครูปาติสเป็นพี่เลี้ยง ติดต่อครูปาติสมาเลยค่ะ ใครเจอครูปาติสคนนั้นโชคดี แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ